ที่นี่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ นักท่องเที่ยวนิยมมากันที่จังหวัดลำปาง เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ ว่า มีอะไรกันบ้าง
ต่อไปก็จะเป็นหมายชื่อนะครับก่อนจะเริ่มพิธีถวาย วัดธุนะครับที่ท่านได้มาทำบุญครั้งนี้นะครับ 100 บาทนายวิชัย เสริมสุขสิริ100 บาทพ่อแก้วแม่สุข เครือดวงคำจากลำปาง100 บาทนายครับ ก็ขออ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดพระธาตุลำปางหลวง มีองค์พระธาตุลำปางหลวงองค์พระเจ้าแก้วมรกตนะครับ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวนะครับ
เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สงน้ำพระธาตุลำปางหลวง ที่เขาชักลอกขึ้นไปนะ
ใส่น้ำขึ้นไปใช่ไหม
ที่เอาน้ำขึ้นไปนะ
เออ
เป็นการสรงน้ำพระธาตุลำปางหลวง จะไปไหนต่อเนี่ย
จะไปช้างแล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ วัดพระธาตุลำปางหลวง ปิดคลิป <laughs>